เลิกงานมา ของก็เลิกงานมาจักหน่อยเนาะผู้ลางคนบัดว่าอยากเบิ่งวิดีโอไอ้แก้วเนี่ยแก้เซ็งคลายเครียดว่าซั่น ผู้ลางคนว่ามา มันอีหยังล่ะซื้อมัน ไม่ได้รักแต่หัวใจหมดแรงว่าซั่นว่า เอาไอ้จัดให้ไอ้ว่ามีแนวสิเว้าสิว่าล่ะสู้ อยู่ฟังเพลงบ่สู้อยู่ฟังหยัง มื้อนั้นเมาได้งั้นยินดีแก้วเบียร์ไปส่งสการมันเรียบร้อยแล้วล่ะนี่แก้วใหม่มาเด้อนะฮักแก้วใหม่เดี๋ยวไม่เบิ่ง โอ้ยหนาว มาแล้วมาแล้ว แก้วใหม่ ใหญ่กว่าเดิม แก้วเก่าเตะทิ้งไปเขาว่า <laughs> เตะบ่ได้เด้อเตะแก้วทิมเตะแก้วทิมนี่ขาดทรัพยากรทางบ้าไปผู้หนึงเลยเด้ แก้วเบียร์อันเป็นที่รักยิ่งไปแล้ว โอ้ลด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 โอ้โหเสียดาย ของมันแพงของมันแพงของมันแพง จากหน่อยก่อนเด้อคำบอกก็ยีหลาย ตอนได้อาบน้ำเลิกกันมาตะเวนอยู่3 โมงบุละ เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ5 โมง ตอนได้อาบน้ำ มาเฮ็ดวิดีโอไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง ฟังเพลงบ่อีหัวเหรียญไอ้จะร้องเพลงสู่ฟัง ว่าอยากแสดงอันมุกตลกตลกละเดี๋ยวอันปล่อยไฟขายบ่ได้ เขาเจ้ากลับบ้านมาอ้วนเขาเจ้ามาใหม่ เอามาฝาก ควันบุหรี่สารก่อ มะเร็งว่าซั่นว่าว้ายสูบคือเก่าบ่ย่าน เกิดมาแล้วมันก็ตายเนาะญาตินี่ยังกับความตาย ควันบุหรี่พ้นออกแล้วลมผ่านก็เลยหายเสียดายเด้ความรักอยากสิเอาขึ้นได้ ปะโถเสียงแหม่ <laughs> เอาจะร้องเพลงให้ฟัง เอาเพลงเก่าๆเพลงแต่งไว้เก่าๆบนเสียงควนจากอิสราเอล คือทอดเจ้าหลายไออยากบรรยายความเศร้า มาอยู่ประเทศของเขาบ่คือบ้านเฮาดอกเด้อคำแพง ย้อนทุกข์ย้อนยากคะแนวใส่ปากบ่พอแรงจังได้จากเมียแพงมาสู้ขายแรงอยู่ที่แดนไกล ป่านนี้น้อลูกเฮาคือสิหัดเว้าจ้อยจ้อยย้อนจากลูกมาแต่น้อยนี่เมียคงคอยรอผัวกลับไป ห่วงเมียอยู่บ้านก็พวกคนพาลจิตจังไรบ้านก็แห้งแอมไม่ไผก็คนมือไวมันจิตบ่ดี โอ้เมียจ๋าหนาวมาให้ตุ้มลูกน้อยตอนกลางคืนอย่าปล่อยหาเสื้อตัวน้อยที่เราพอมี ใส่ให้ลูกอุ่นเด้อแม่คุณดูแลให้ดีคงอีกไม่ถึงปีตัวแก้วนี้คงได้กลับมา คือทอดเจ้าหลายไออยากบรรยายความกุ้มมันตกลงไปในหลุมงานมันรัดกุมบ่มีเวลา แม่นทุกข์แม่นยากสิทนลำบากแก้วบ่ว่าเพื่อลูกเมียสิอดสารอวันเวลาอยู่พร้อมหน้ากัน โอ้เมียจ๋าหนาวมาให้ตุ้มลูกน้อยตอนกลางคืนอย่าปล่อยหาเสื้อตัวน้อยที่เราพอมี ใส่ให้ลูกอุ่นเด้อแม่คุณดูแลให้ดีคงอีกไม่ถึงปีตัวแก้วนี้คงได้กลับมา คือทอดเจ้าหลายอยากบรรยายความกุ้มมันตกลงไปในหลุมงานมันรัดกุมบ่มีเวลา แม่นทุกข์แม่นยากสิทนลำบากอ้ายบ่ว่าเพื่อลูกเมียสิอดสารอวันเวลาอยู่พร้อมหน้ากัน กลับเมียบ้าน จะไปเอาหอยเศร้ามาเฮ็ดมิวสิกร้องอัดแผ่นขาย หอยเศร้ามันยั่งมาแล้วมันเป็นปีแล้วว่าหอยเศร้า <laughs> พ่อสิพ่อได้ขายอยู่เด้เนาะขายให้ ผู้ใหญ่บ้านเอาไปเปิดขายให้ตาโลผู้มันด่วน <laughs> อีอามมึงอย่าว่าน่ะอายแทนมึงนี่เคียนอย่าว่าเถอะอีลาอายแสดงออกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเฮาระบายอารมณ์ออกไปเฮาเฮ็ดงานมันเครียด เครียดกับงานแน่เครียดถึงขึ้นฮอดบ้านฮอดหยังแน่มันจะเกิดโรคเครียดคือว่ามันสำบายใจเฮาก็เฮ็ดไปเว้าไปแสดงออกไป เฮาบ่ได้เฮ็ดอีหยังที่มันเสียหาย บ่ได้ผิดศีลธรรมบ่ได้ผิดกฎหมาย เห็นพวก เน่วัดดาวกับพวกแอลอรถนะพากันตอบโต้กันทาง โซเชียลมีเดียคือหยังส้มเสือนอีหยังก็บ่รู้จักนำเขาดอกเขาลง YouTube ไว้ก็เลยเห็นเบิ่งแล้วเขาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดแต่ว่าเฮาเฮ็ดเป็นแนวของเฮาจังซี่นะเฮ็ดบ้าๆบ้องๆจังซี่นะ อย่ามา อายแทนอายดอกอีหล่ะ <laughs> อายมันเบิดหม้องสิอายแล้ว <laughs> มึงอย่าเด้กูสิสู่ขวัญให้มึงได้อีอ่ำมึงอยากฟังอยู่บ่คำสู่ขวัญน่ะ คือฮอดหมู่ฮอดพวกมาอยู่พี่ก็ได้ คือฮอดพี่ฮอดน้อง เมียบ้านเฮาไปหากินเหล้าทางไหนวะครับส่วนอีมาวนำเด้อเอ้า ไปร้านในพงบ่นวลสีทองคาราโอเกะบ่ บ่เมาบ่เลิกล่าคันเมียบ้านนี่ ไปบ่มากกูนั่งกระติกไปไล่ยิงเลยมาเฮียนยายนั่งพาไปกินเหล้าเฮียนยายนั่ง ยายนั่งปล่อยกูจะเข็มยิบปากยายนั่งไว้ <laughs> ไปเฮาส่วนหมู่ส่วนนั่นไปกับเมียบ้านแต่ว่ากูเมียบ้านกูก็ย่านสู้ไปทางไม่ แต่ว่าสู้ฮอดกูเมียบ้านทุกก็จะอยู่บ้านแล้วล่ะมันบ่มีไผไปใส่ดอกมันเฒ่าละ เป็นไม่ใหญ่ละมึงก็เลย ทั้งอีเมาล่ะทั้งอีน้องเมจังอีหยังอีคุณเสริมเป็นไงคุณเสริมสำบายดีอยู่บ่คุณเสริม เอาฟังเพลงต่อไป เอาเพลงเก่ามาลองร่วมอัลบั้ม สาวเฒ่า เป่าเน็ตเอาไว้ที่หลังเอาสาวมันทงเล่นเน็ตซะก่อน ผู้บ่าวบรรโพ คนโก้แห่งเมืองน้องคายอยากเตือนเจ้าไว้ สาวงามผู้นั่งเล่นเน็ตบางคนโพดมามีแต่ลีลาเด็ดเด็ด อ้ายนั่นขึ้นน้ำขึ้นน้ำสาวงามเล่นเน็ตอายานเจ้าเสดน้ำเน็ตควางบักจอบลอยเฮ เบิ่งผู้นา พากันซุมหัวกันเข้า ไฟไหม้หมอเขา แล้วเด้อยายห้องมาใส่เอาพากันนั่งเฝ้าลงไป สาวน้อยสาวใหญ่สาวขี้เด้อแห่งคุมบ้านทง สาวน้อยกะคักสาวจักรแลนบ้านผู้ผีปอบเบิ่งเพิ่นเขียนตอบในเน็ตถึงจ้าถึงจ้าบัดเบ้าน้ำยายมาเกินเอาหลายตายหา บ่มีดอกจ้าจ้ามีแต่ว่าอิหยัง เดี๋ยวนี้ลูกสาวลากะคักผู้มักขอมือคนโสดเป็นหลายเอาโพดขอมือคนโสดแน่จ้าผู้หน้าตัวเพิ่นมาเกินเอาหลายตายหาบ่ย่านผัวเตะเข้าฟ้าสันบ่น้องสาวหลาหัวลินบ่ย่านบักสิ้นเตะเข้าฟ้า สันบ่ลูกสาวหลายายบง จบไปแล้วสองผลงานเพลงจากหนุ่มพญาน้อยเมืองหนองคาย ดีเจหนุ่มเสียงใสเบ้าปานนกอีแก้วสายาขี่ไซฟ้าตะกี้แต่เป็นเด็กน้อย <laughs> เอาเพลงที่สองเพลงที่สามต่อไป สาวเฒ่าเฝ้าเน็ต ขี่ขั้นขากเฝ้าเน็ตวงเล็บสาวเฒ่าเฝ้าเน็ตวงเล็บขี่ขั้นขากเฝ้าเน็ต <laughs> มึงงามอยู่อ่ำแต่กูบ่ย่องมึงซื้อน่ะมีหยังบ่มึงกี่ขากูกูบ่ย่องมึงอ่ะ <laughs> มึงผู้ใดงามพอมึงดอกสาวบ้านผู้ใหม่สมัยมึงเป็นสาวนะอีห่ามึงปากแว่ๆนะ แต่กูบ่ย่องมึงซื้อกูย่องคนเดือน ย่องให้มึงเหลือใจเสื้อเนี่ยคนมึงเนี่ยกูมีตั้งแต่ว่ามึงขี้ให้ล่ะแต่ว่ามึงงามไม่ดอกปากหมาๆกูย่องมึงบ่เปลี่ยนดอก บ่อยากเว้าหลายเป็นตะนายนำพวกสาวเฒ่าพวกอึ่งเผา พากันนั่งเฝ้าแต่เน ตกค่ำแลงมาเวียกงานเวียกบ้านบ่เฮ็ดนั่งอ่อนแต่เฟซเล่นเน็ตคุยนำผู้บ่าว โอ้ยจังแม่นข่อยนายเด็กน้อยห้องยายแล้วเด้อสาวเฒ่าหูบ่ เจ้าก็สร้างมาเป็นคักนอ ข่อย ละมาเงึดมางอสาวเฒ่าเฝ้าเน็ตบ้านดอน ผู้เป็นเอาลายแม่นคุณยายขาเงาถูกเทกเอลสีเสกเลกขาถูกเทกปาดแมงพงเมาสายาของเพิ่น คนใจไว้รุ่นผู้บ่าวสายาสาวเฒ่าสาวเหมียวจอมซาบ้านดอนผู้ไว้เพิ่นขอนคืออ่อนนิชาจัน ลน ได้ยินข่าวมาได้ยินคนซาดังมาแตกจน ว่าอริชาจันลนคนสวยสิลงคานทองอีหลีบ่น้องสงกับอ้ายถ้าอ้ายคอง แม่แก้มอองตอง เอาผัวสะเนาะอาเฮวาเอาผัวนอลาอ้ายสิมานั่งเป็นหมอสู่ เอาผัวสาเนาะอีลาอ้ายถ้าอยากเป็นหมอสู่ <laughs> กูจะไปสู้ควันในมึงเสียเสียเศรษฐีภาพรบวรแว่นวิเศษอดิเรกเตโช ชัยยตุภาวังชัยยมังคละชัยยมหามงคลปุนแป้งดีเลือดแล้ว พาควรแก้วยกย่อมามีทั้งเผ่าพญาเสนาและมาทั้งนักปราชญ์ปุโรหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองเนืองความพร้อม เอาแก่มานั่งล้อมสาธุการบริวารหลายเหลือลัง มาโฮมนางอยู่ซ่อนร้อนตาสะอ่อนบุญหลายหลากบ่พัดผากไปไกล มายินใจสูมเสินให้เป็นหมื่นมงคลให้เป็นผลสืบสร้างบ่แลมล่างแม่นรวยลาเพียงไหนย่ำเสียงคือบ่ <laughs> มึงเกี่ยวสู้คนมันเกิดมึงบ่ เสียเสียมือนี้เป็นมือสีอองตองสีตองลองคือบวงสดแกงหอดย่ามแรง เจ้าได้นั่งแดกเหล่าฮอดย่ามเศร้าสแตกยาพาลาตกเป็นมือเป็นเว้นมาถามหาแต่แนวแก่แนวถอนก็แล้วมาอ่อนซ้อนกับสาวบ้านดอนไว้เด้อเด้ เป็นเอาหน่อยๆเดี๋ยวมื้อหน้ากูจะมาสู่ควันในมึงไหมเอาแค่นี้ละสำบายดีสุผู้สุคนเด้อเอายกก้อนแก้วเบียร์อันเป็นที่รักยิ่งตะเลาะเป็นตะฮักคัก คลายเครียด ก่อนนอนแน่ผู้เบิ่ง ผู้เฮ็ดงานมาคือกันเฮ็ดงานมาก็เครียดกับการกับงานเขาก็มาผ่อนคลายอารมณ์ของเฮาไปแนวที่ว่ามันบ่ผิดศีลธรรมบ่ผิดกฎหมายเฮาเฮ็ดไปโลดบ่เป็นหยัง อ่ะแค่นี้ละ สำบายดีทุกผู้ทุกคนเด้อพากันอยู่ดีมีแฮงเด้อผู้เฮ็ดงานทางเกาหลีก็ให้ได้เงินได้คำมาเด้อย่ำเด้อ มึงได้เงินมาหลายๆเด้ออำเด้อ ซุ่มหลานน้อยยุ่งเทียมไข่เขาบักสิ้นลิตากับพากันหาเงินหาคำเขาอีปากเบอร์มันนั่น หาเงินหาคำมันได้หลายๆมาเฮ็ดมาสร้างบ้านเฮา สิหลายก็ต้องมาเฮ็ดวัดเฮ็ดว่าเนี่ยใส่ซองถวายพระเนี่ย ตัวมาฮอดบ้านฮอดซองพากันมีเงินมีคำแล้วก็ส่วนกันตัวเฮ็ดอีหยังเฮาไว้เป็นที่ระลึกก่อนเฮาตายคนเฮาเกิดมาอายุมันสั้น เอาเฮ็ดไว้สร้างฝากไว้นำประวัติศาสนาไว้ แค่นี้ละสำบายดี